ชีวิตของบี้ธรรศภาคย์ค่ะ บอกลาลูกเลือกเงิน หนึ่งร้อยล้าน ชีวิตของบี้โกอินเตอร์เป็นซุปเปอร์สตาร์จีนค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับเขาคนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งซุปเปอร์สตาร์ที่ทุกท่านรู้จักกันดีแล้วค่ะสำหรับหนุ่มบี้เขาเคยแข่งร้องเพลงจากรายการดัง เค พี เอ็น ทำให้เขามีโอกาสในการก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง รวมถึงตอนนี้หลายๆคนน่าจะทราบกันดีว่าเขาเนี่ยโกอินเตอร์มากๆนะคะ อยู่ในประเทศจีนเลย ไม่ว่าจะเป็นรายการในฐานะพิธีกรเป็นนักแสดงระดับพระเอกและยังมีผลงานด้านการร้องเพลง เป็นหนุ่มหล่อที่ทำเอาสาวๆทั้งประเทศจีนถึงกับใจสั่นให้กับความหล่อของเขา มีผลงานดังอย่างมากมายเลยค่ะ แม้จะโกอินเตอร์นะคะ แต่เขาไม่ได้ปิดเรื่องราวความรักนะคะ ในความที่เขามีภรรยาอย่างกุ๊บกิ๊บ ซึ่งเป็นภรรยาชาวไทย และก็มีลูกที่น่ารักแบบนี้เนี่ย เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องยอมรับเลยนะคะว่าเป็นครอบครัวที่เขาอบอุ่นและสมบูรณ์แบบมากๆด้วยล่ะค่ะวันนี้ทางทีมงานไม่พลาดพาทุกท่านไปชมเรื่องราวของเขา เป็นภาพความสุขแล้วก็ผลงานที่อยู่ที่ประเทศจีน ผลงานของเขานั้นต้องบอกว่าดีแล้วก็รวยมากๆ มั่งคั่งมากๆ เป็นยังไงมาชมกันค่ะ